ครับวันนี้จะมาดูหุ้นไม่เต็มบาทนะครับไม่ได้ ดูมาหลายวันแล้วนะครับอันนี้ดู BROOK ครับ วันนี้จะมีหลายตัวนะ5 7 6 7 8 ตัวนะBROOK เนี่ย ก็ยังยืนอยู่ trend line ได้นะครับแต่ก็ เนี่ยมันเบรกตรงนี้มาแล้วนะครับ94วันนี้มัน เบรกไปได้แต่มันปิดที่94นะจุดแนวต้านเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ ก็เป็นจุดสำคัญนะครับใน รายวันนะ แต่ถ้าของ week เนี่ยครับจะอยู่ที่บาท6ตังค์ประมาณนี้นะบาท4 8ตังค์เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนซูเปอร์นะบาท6ตังค์ประมาณนี้ เอาบาท4ตังค์นะครับซูเปอร์บาท6ตังค์เป็น high ก็ ถ้าถามว่ามีก็ยังก็ปล่อยมันไป run ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนมันจะหลุดออกมาจริงๆนะผมว่า ขึ้นมาได้เหตุผลไม่ตามได้นะครับลองไปผมก็ไม่ได้ตามข่าวไม่ได้อะไรไม่ได้สนใจกันเนี่ยดูนะครับ สังเกตไหมมันก็เริ่มจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆนะ120นาทีครับ ผมว่าก็แล้วแต่นะถ้าจุดนี้ถ้ามันพรุ่งนี้มันเบรกตรงนี้ไม่ได้คุณอาจจะแบ่งขายไปครึ่งนึงก่อน แล้วก็ รอไปซื้อกลับที่ล่างๆเนี่ย83อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือ87 83 84ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่คนละกันถ้าตามระบบก็มันก็คิดว่าจะเอาเงินไปซื้อตัวอื่นก็อย่างที่ผมบอกประจำนะตั้งนานแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วว่า อย่าเอาเงินใหม่เข้ามานะครับ ลองไปฟังดูนะผมพูดจนไม่รู้จะพูดยังไงก็พูดบอกตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับว่า มันบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไง แต่มันก็ไม่ควรจะเอาเงินใหม่เงินที่มีอยู่เอาเก็บเอาไว้รอรับต่ำๆที่ผมบอกว่าผมเล่นตัวนี้ตัวนี้ ก็สวิตช์ไปสวิตช์มามันก็คือออกเข้าตัวนู้นออกตัวนี้นะครับไม่ได้แบบ เอาเงินเพราะว่าตอนนี้ถ้าใครอย่างที่บอกมันคนมันเริ่มกลัวเริ่มอะไรตลาดมันชักจะไม่มีเหตุผลนะตลาดเนี่ยเซตบ้านเราเนี่ยครับมัน ไม่รู้มันถูกดำเนินด้วยความกลัวหรือมือที่มองไม่เห็นนะที่มาทุบอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นก็ขายตัวนี้ไปเข้าตัวนั้นหรือถ้าใครไม่อยากคัดลอสก็เป็นผู้ดีๆก็ไม่ต้องกลัวนะก็ปล่อยไปอย่างเช่นปตท.อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณคิดว่า K-Bank มันก็เริ่ม ดูไม่ดีนะ K-Bank วันนี้ ก็แล้วแต่ละกันก็ต้องมีวิธีมีวินัยครับ คุณจะโทรไปอย่างเงี้ยมันอาจจะลงไปเซ็ตลงไป 1,200 มันก็ไม่รู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ ก็ไม่รู้ครับก็อันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้พูดยากตอนนี้มันคือแบบผมพูดไปก็ ทำไม มันไม่ใช่รู้งี้ไงครับแต่มันเป็นเหมือนกับที่บอกว่าเป็นวินัยครับหลุด trend line คุณโยนทิ้งทุกอย่าง มันอาจจะกระโดดแล้ววันรุ่งขึ้นเด้งก็ไม่เป็นไรเด้งใส่หน้าเขาเรียกว่าเด้งใส่หน้าก็ถือว่าพลาดไปแต่คุณทำประจำอ่ะ คือมันต้องมี มันไม่ใช่ผิดทุกครั้งนึกออกไหมครับแต่ถ้ามันหลุดอย่างที่ผมบอกหลุดหลายๆตัวนะ หลายๆตัวที่มันหลุดลงไปเราก็ไม่จะไม่ยุ่งกับมันอย่าง OR 27.5 ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะ25ได้ยังไม่รู้ครับ ก็ไม่เคยมองเลยนะไม่เคยสนใจมันจนกว่ามันจะกลับมา เป็นขา ดูแล้วมันมีแนวโน้มดีฮะ อันนี้ก็ยังไม่ก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเป็นผมแนะนำว่าถ้าพวกนี้มันไม่เพิ่มไม่ได้คุณขายไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณก็ไปเอาเงินมาเล่นตัวอื่นดีก็ได้ เพราะว่าการที่จะขึ้นไป106ตังค์ก็เป็นไปได้แต่140ตังค์เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงตื้อๆนะครับ BWG เนี่ยเกิดใน Divergence นะครับในหลายๆวันนะ สังเกตไหมรายสัปดาห์ก็เหมือนจะเกิดอีกนะครับ รายสัปดาห์พูดยากนะยังไม่ อันนี้ไม่ชัวร์นะรายสัปดาห์แต่ข้อดีของมันคือมันยังอยู่ trend line เหมือน BROOK นะแต่ BROOK มันชันกว่านะครับ BROOK มันจะขึ้นแล้วไม่ค่อยลงนะครับก็อันนี้มันจะมีเป็นขยักขยักอ่ะเหมือนซิกแซกขึ้นขึ้นลงลงแต่ดู BROOK นะครับ เห็นไหมจนแทบจะเลี้ยงตัวได้สวยงามเลย45องศา อันนี้ก็เหมือนกันก็แต่จริงๆอ่ะผมอยากให้ดูตรงนี้สำคัญนะครับ78เนี่ยก็หลุดไปนี่ก็ต้องหนีนะครับเป็นผมว่าเนี่ยผมไม่อยู่นะไม่ต้องรอ trend line ก็ได้นะครับ ผมไม่ต้องเดินแนวต้านมาพวกนี้ คงมันจะคงไม่ได้ผ่านอะไรอ่ะนี่มาดู B แล้วกันเนี่ย B มันกลับมาแล้วนะครับที่บอกเขาแล้วอ่ะ นี่ดูตรงนี้ประมาณนี้นะครับ82กับ81ตังค์ประมาณเนี่ยแถวๆเนี่ย81ตังค์เนี่ยลงมาตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่83นะนิดเดียวนะครับ แต่กราฟเนี่ยมัน ถ้าดูตรงนี้มันจะแย่มากนะ81ประมาณ80 81เนี่ย ถือว่า สุดๆเลยว่าคือว่า ไม่รู้เลยมันดูไม่ดีในรายวีคเลยนะครับรายวันเนี่ย ก็ชักจะแปลกๆนะคือ สังเกตไหมครับจุดสูงสุดมันต่ำลงเรื่อยๆแต่จุดต่ำสุดไม่ต่ำมันก็คืออยู่ในกรอบซิกแซกเนี่ย ในกรอบสามเหลี่ยม triangle เนี่ยอยู่เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันดูแล้วไม่ค่อยดีแต่มันจะเบรกขึ้นไม่ได้ถ้ามันเบรกลงนี่จบเลยนะครับ อาจจะลงไปเจอ60ตังค์61ตังค์ระวังนะครับ B แต่ volume มันไม่มาก็คือข้อดีอย่างหนึ่ง หายไปเลยนะครับเจ้า ไปนอนไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นะครับ มาดู AJA เนี่ย AJA กราฟรายสัปดาห์สู้ B ไม่ได้นะครับแต่ AJA ผมว่า54นะครับเป็น ผมว่า54เป็น แนวรับสุดท้ายนะครับหลุดไปก็จบเลยสำหรับผมนะผมไม่ได้มองติ่งตรงนี้นะติ่งตรงนี้มันประมาณ50ผมไส้มันยาวไปผมเอาเนี่ย54 55เนี่ย54เนี่ยครับ ทรงก็คล้ายๆกันในรายวันกับB กับ AJ แต่รายสัปดาห์ B สวยกว่านะอันนี้ก็ระวังนะครับ volume ก็หายเหมือนเดิม cut loss อย่างที่บอกนะ MACO เนี่ยเจ้าใจถึงมากนะครับ แจกเงินอย่างเดียวเลย มาตั้งแต่เท่าไหร่ ประมาณ50กว่าไม่30เนี่ย แจกเงินแบบแต่ตรงนี้ก็เริ่มเกิด แท่งเทียนเริ่มชัก ยังไงอยู่นะแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรสัญญาณอะไรนะครับนั่นคือโดจิ2อันนั้นนะ เรียก dragonfly ป่ะผมก็จำไม่ได้นะ แต่ถ้า วันพรุ่งนี้มันมาเลยเนี่ยเกิดแดงอีกก็ดูไม่ดีนะครับสังเกตไหมเนี่ย ในรายสัปดาห์นะครับ MACO เนี่ยมันเปลี่ยนจาก sideway มาเป็นอย่างเงี้ยมันคือมันจะขึ้นแรงกว่านี้ก็ไม่ได้นะผมว่า ต้องย่อก่อนเพื่อจะขึ้นเพื่อจะจาก sideway เป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องเป็น sideway up ก่อนแล้วก็ค่อยเป็นขาขึ้นนะครับอันนี้แบบอยู่ดี sideway เฉยๆจะเป็น uptrend มันลำบากนะ มันเปลี่ยนตัวเร็วเกินไป อันนี้นะแต่นี่ trend line ตีไม่ได้นะครับมันชันเกินถ้าป๊อปเดียวมันก็หลุดเลยแหละ ถ้าถามว่าแนวรับอยู่ตรงไหนแนวเนี่ย70 78ตังค์อย่าให้หลุดนะครับหลุดนี่แย่ เนี่ย PPPM มันก็ยังยืนอยู่ trend line แต่มันค่อนข้างชันนะ มันชันเกินไปมันคือมันขึ้นแรงเกินไปแรกๆถามว่ามันเกิด divergence ไหม ก้ำกึ่งนะ กองนี้เกิดนะแต่มันผ่านไปแล้วนะกองนี้ ไม่แน่แล้วกันแต่คราวนี้ หลุด trend line ก็ต้องหนีนะครับแล้วแนวรับ แนวนอนเนี่ย68 ตังค์นะครับ volume ก็หายเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยแต่ P วันนี้มานะขึ้น 2% แล้ว volume ก็ดูสังเกตตั้งแต่วันนี้แหละไม่รู้เขามีข่าวอะไรนะ วันที่23พฤศจิกา อย่างเงี้ยกราฟอย่างเงี้ยมันน่าสนใจนะครับถึงแม้ว่ามันจะแพงหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มันขึ้นเป็น2ตังค์ ถ้าเราจะเล่นเนี่ยเราจะเล่นกราฟอย่างพวกเนี้ยดูที่มันทรงไม่เสีย เวลามันเบรกตรงนี้ไปได้นะ51อ่ะ จะสวยงามแล้วมันก็ จะขึ้นไปผมว่าลินขาที่56อย่างได้เลยนะทะลุ51นะแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้บอกอะไรนะแต่ผมว่าทรงสวยนะดูไว้นะครับ สวยก็ตัวอื่นที่พูดมาเนี่ยครับเพราะว่า BROOK ก็ใช่สวยอยู่แล้วมันขาขึ้นชัดเจนแต่ตัวนี้มันก็เหมือนก็จะ ฟอร์มตัวเป็นขาขึ้น ก็คงเดี๋ยวก็คงมีข่าวอะไรตามมาเลย ถ้ามันไม่ลงนะดูสังเกตไหมมันพยายามชูขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ตลาดหุ้นลงมันเป็นเกือบ100 จุดมันไม่ลงแทบจะไม่ลงเลยนะครับ ดู XPG อันนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อเช้ารู้สึกเห็นไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับ บวกไปเท่าไหร่20 ตังค์มั้งถึงไหมแต่วันนี้ปิดแดงก็แย่ อย่างที่บอกนะครับ276ใช่ไหมถ้าจำผิดใช่ประมาณนี้นะครับ276หลุดนี่จบนะครับ เนี่ยที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ขาขึ้นเนี่ย คือจบเลยขาขึ้นในวีคนะครับไปเจอกันที่2 บาทแรกเนี่ยหรือปิดแก๊ปก็ประมาณ2 บาทเนี่ย ลงมาก็ดีนะจะได้ซื้อนะ แต่ก็ หุ้นเนี่ยผมก็เคยไปอ่านนานแล้วผมก็ยังงงเอ๊ะมันขึ้นมาได้ยังไงอะมีแค่โมเดลไม่เห็นทำอะไรเลยใช่ปะ ผมก็ไม่ได้ตามต่อนะผมอ่านมาเคยไปอ่าน อะไรนะ ในเว็บหนึ่งมันมีคนส่งมาให้อะแล้วก็เปิดดูเขาจะทำนู่นทำนี่ทำนี่ผมก็ไม่รู้นะเขาทำได้จริงหรือเปล่าก็ไม่เคยไปสังเกต ว่าเขาทำได้จริงหรือ อะไรนะ หรือโม้แต่มันน่าสังเกตคือมันมีแต่คนรายใหญ่ๆมารวมตัวกันเขาคงไม่เอาชื่อเสียงมาเสียนะเราคิดเรามองในแง่ดีกันไหมเราไม่รู้นะ เหมือนกับว่าโอ้ยคนระดับนี้เขาคงไม่มาหาเงินกินเงินแค่อะไร ร้อยล้านพันล้านเพื่อจะทำให้ชื่อเสียงเขาเสียอันนี้ผมก็คิดอย่างนั้นนะ แต่ผมก็ไม่ได้เจาะรายละเอียดว่า มันทำอะไรอ่ะก็ยังไม่เห็นอะไรใช่ป่ะใครรู้ก็เขาอาจจะทำไปแล้วนี่ผมไม่ทราบอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะที่มันอยู่ดีก็เปิดกระโดดขึ้นมา ถามว่า ถ้าทรงอย่างเงี้ยเรา เฉยๆนะครับ สำหรับผมนะ แต่ถ้าโอ้วันนี้มันโอ้โหวันนี้มัน นี่เพิ่งเห็นนะครับวันนี้ มันถ้ามันปิดได้ตรงเนี้ย3 บาท 2 ตังค์นี่ถือว่าสวยเลยนะมัน break downtrend line เนี่ยอันนี้รายสัปดาห์เนี่ยอย่างที่บอกนะ276นะ เดี๋ยวผมให้ดู2 ชั่วโมง นี่ไงเห็นไหม downtrend line เนี่ยมันขึ้นไปแล้วแต่ไปดูทำอ๋อก็คงมันตามเซตอะไรไม่แน่นะให้ไม่กี่วัน volume ก็มาด้วยนะครับ อาจจะเบรกคง ข่าวออกหรือยังวันนี้ไม่รู้นะครับไม่ได้สนใจไม่ได้เคยได้อ่านข่าวมัน ก็ลองดูแล้วกันว่า ถ้ามันกลับมาอีกทีนะกันคราวนี้สังเกตไหมคือมันเป็น downtrend line ใช่ไหมครั้งต่อไปอ่ะมันจะ เตี้ยลงเรื่อยๆในการเบรก คราวนี้อยู่ที่ วันนี้3 บาทประมาณนี้นะครับถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็น2.98 บาทถัดไปอะไรอย่างเงี้ย7 ธันวาก็จะอยู่290ก็คือ การเบรกมันจะง่ายขึ้นใช่ไหมครับนึกออกไหมครับ ตอนนี้มันอยู่ที่280ก็จริงทรงมันก็ ใช้ได้นะ ถ้าพูดถึงเนี่ยรายสัปดาห์เนี่ยแต่ว่ามันน่ากลัวตรงที่มันหลุด276นี่ตัวใครตัวมันนะ274ดิ อ้าวผิดนะครับ270นะประมาณนี้274 270ประมาณนี้ครับหลุดแล้วแย่นะ แต่ที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งนะมันราย week เนี่ย RSI มันต่ำกว่า50แล้วสำหรับผมนะผมใช้ RSI นะครับ50เป็นเกณฑ์นะครับ ไม่ได้ใช้70 30อะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็มาดูไว้กันนะ PF ก็สวยตัวนี้ก็แปลกๆนะ อย่าง U เนี่ยU จริงๆกราฟมันสวยนะแต่เพียงแต่ว่า ในราย week อ่ะผมไม่ค่อยชอบแท่งตรงนี้เท่าไหร่นะ เนี่ยตรงเนี้ย คือมันขึ้นแล้วเร็วเกินไปแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรนะ มันคือทำให้กราฟมันทรงมันพิลึกพิลึกอ่ะนึกออกไหมครับ เนี่ยโอ้วันนี้ เพิ่งเห็นนะเนี่ยวันนี้เขาทำ break new กระทำไม่ใช่ new high อ๋อ high ใหม่ ขึ้นแต่ขึ้นไปไม่ได้นะ แล้วปิดที่อะไร high ใหม่อยู่ที่216ปิดที่202บาทหารไป16ตังค์ ถือว่าแย่ไหมผมว่าไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ได้แย่ทันทีเดียวนะดูพรุ่งนี้อีกทีหนึงนะถ้าใครดูแท่งเทียนนะครับถ้าพรุ่งนี้ปิดแดงนะไม่เอานะครับเลิก อยู่เนี่ย หรือคุณจะตี trend line สั้นๆก็ได้ หลุดน่าจะสัก บาท96บาท98เนี่ยคุณก็หนีไปไม่มีอะไรนะครับ โอเคก็ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับอันนี้ก็ เล่นก็อย่าไปซีเรียสเลยมากนะหุ้นมีขึ้นมีลงนะครับ ก็ ไม่รู้สิครับถ้า cut ต้องมีวินัยแล้วกันถ้า cut loss ได้ก็ cut แต่ก็ต้องรู้นะจุด cut loss ตรงไหนไม่ใช่ว่าอยู่ดีปั่นแปรขึ้นมาเอ้ยวันนี้ฉันจะขาย cut loss อะไรไม่ใช่นะครับมันจะมีแนวรับแนวต้านไปลองศึกษากราฟดูมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน มันเป็นอะไรที่คุณใช้บ่อยๆคุณก็จะเข้าใจเองอ่ะ พอใช้ไปนานๆมันก็จะเหมือนเป็น automatic อะไรเงี้ยเหมือน bot อ่ะ โอเคโชคดีในการลงทุนแล้วกันขอบคุณครับ